ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กันยา บาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสรรหาผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ในครั้งที่ 2 ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องประชุมชั้น 7 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2568 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัคร และผู้ได้รับการเสนอชื่อผู้สมควรดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ การพิจารณารูปแบบในการดำเนินการแสดงวิสัยทัศน์และการหยั่งเสียง การพิจารณาการจัดทำเกณฑ์การพิจารณากลั่นกรอง ผู้มีสิทธิ์เข้ารับการสรรหา เป็นผู้สมควรดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ และการพิจารณาการจัดทำร่างประกาศ คณะกรรมการสรรหาผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เรื่องรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการสรรหาผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ